วัดแจ้ง วัดอรุณหรือวัดแจ้ง ฝั่งนั้นก็เป็นวัดโพ ก็เป็นพระอารามหลวงทั้งนั้นนะเนาะ
อืม
วัดโพ พอเลยมานิดนึงค่ะ
มาแล้ว
ข้างๆวัดโพก็จะเป็น วัดพระแก้วหรือพระบรมมหาราชวังเห็นไหมคะ
มาแล้ว
วัดระฆังก็จะอยู่ฝั่งนู้น มาแล้วค่ะ เริ่มพายมาแล้ว เราจะตั้งดูอีก อันคราวนี้พายเรือทวนน้ำนะคะ นี่ ขากลับค่ะตั้งลำมาละ เรือพระที่นั่ง อนันตนาคราชจะต้องนำหน้าแล้ว ปิดท้ายด้วยเรือพระที่นั่ง พระนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 นะคะ ส่วนเรือพระที่นั่งอเนกผู้ชงนี่ ใช้วางนี่ใช่เปล่าพ่อ มี5 ลำอะ ตอนนี้ซ้อมแค่5 ลำนะคะ เริ่มตั้งขบวนจะกลับแล้วค่ะ อันนี้เดินทางกลับจากวัดอรุณนะคะ หรือวัดแจ้ง เพื่อที่จะกลับไปเข้าไปจอด ที่อู่ทหารเรือธนบุรีค่ะ สมัยก่อนก็จะไม่มีตึกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวนี้ตึกเยอะมากๆเลยตึกสูง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระยุหยาตราทางน้ำเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะมาทอดพระกฐินนะคะ ที่วัดอรุณ ราชวราราม วรมหาวิหารนั่นเอง ตั้งลำแล้วค่ะ วันซ้อมก็มีผู้คนมาชมเยอะอยู่นะคะ วันจริงจะเยอะกว่านี้เนาะ ผู้คนสามารถอยู่สองฝั่งริมแม่น้ำ รับชมได้นะคะ ทางราชการเขาก็จะมี จุดให้นั่งอยู่ค่ะ จัดที่นั่งให้อยู่ อย่างตรงสโมสรกองทัพเรือนี่ค่ะ เขาทำสแตนให้นั่งเลยนะ ติดแม่น้ำเลย สามารถมองเห็นได้ชัดเจนมากๆเลย น่าจะต้องมาเช้าหน่อยนะคะ พิธีเขาก็เริ่มตั้งแต่เที่ยงแล้วนะ เที่ยงวันจน
มันต้องมาเช้า
ไม่ใช่พิธีเริ่มเที่ยงเราก็ต้องมาแต่เช้านึกออกไหม ที่แม่พูดเนี่ย
ต้องบ่ายไหมอ่ะ
เที่ยงถึง13 ถึง 15เหมือนกัน นี่แหละ เริ่ม ออกละ เสียงเพลงมาแล้ว ขากลับนะคะขากลับ หลังจากเสร็จพิธีแล้ว ก็ที่สีขาวๆนู่นวัดอะไรเหรอ ไกลๆนู่นอ่ะ ก็เห็น
วัดประยูร
หมู่พระเจดีย์ขาวองค์ใหญ่นู่นนะ
ใช่วัดประยูรสะพานพุทธไง
ไกลลิบๆ วิถีชีวิตคนไทยเนาะก็อยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามาช้านานนะเนาะ แม่น้ำเจ้าพระยาถือเป็น เส้นเลือดใหญ่ของเมืองไทยเรา ถ้าเป็นร่างกาย แม่น้ำเจ้าพระยาก็เป็นเส้นเลือดใหญ่เนาะ สายน้ำแห่งชีวิต มาแล้ว